กราบสวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก่งมือสองนะครับวันนี้วันที่ 18 มกราคมกับเวลาเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะครับ เดือนมกราคม 2566 นะครับผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปครับ Toyota Soluna รุ่นหยดน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 5A นะครับเครื่อง 5A เกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม ได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ปี 2001 นะครับปีรถ 2001 นะครับ รถคันนี้ ปี 2001รวมอายุเนี่ยครับถ้าเทียบอายุแล้วก็มาดูที่รถเนี่ยผมขออนุญาตใช้คำว่า สวยมากๆเลยนะครับรถคันนี้สวยทั้งภายนอกและภายในนะครับ แล้วได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมลูกค้า ตัวนี้เป็นเครื่อง 5A นะครับ 1.5 นะครับ 1,500 ซีซีนะครับความประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับตำหนิน้อยมากๆเลยนะครับได้เป็นสีเดิมด้วยนะฮะ สีเดิมด้วยนะครับเงาๆแบบนี้เลยครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับคันนี้ ผมขออนุญาต เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในตัวเลือกนะครับผมขออนุญาต ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ รถสวยๆรถดีๆแบบนี้นะครับ ผมพยายามซูมพยายามถ่ายใกล้ๆให้ลูกค้าดูนะครับหลังคาเนี่ยไม่มีด้านไม่มีซีดเลยนะครับ คันนี้ผมล้างอาจีดให้แล้วนะครับล้างอบโอโซนให้นะครับผมเคลือบสีขัดสีให้นะครับผม สีเงาแบบนี้เลยนะครับเงาเงาเดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนักนะครับลูกค้า สวยงามมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับไฟหน้าไม่มีเหลืองนะฮะ สีเงา <laughs> ภาษาชาวบ้านว่าเรียกว่าเงาตาแตกนะครับผม สวยจริงๆนะครับแล้วรถได้ปีด้วยนะครับปี 2001 ปีสูงนะครับ เนี่ยครับยางเนี่ยสภาพดีๆทั้ง4ล้อเลยนะครับ เนี่ยครับ สภาพยางสภาพล้อแม็กลูกค้าดูได้ครับ ถือว่าสวยนะครับเนี่ยครับตำหนิก็ จะมีบ้างครับนิดๆหน่อยๆประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โดยรวมเนี่ย ขับไปไหนมาไหนไม่อายใครแน่นอนนะครับลูกค้า ไม่อายใครแน่นอนเข้าสังคมได้นะครับเนี่ยครับ สวยงามจับใจเลยนะฮะ ยางหน้ายางหลังดอกเสมอกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วนนะครับใช้น้ำมันล้วนนะครับ9195นะครับ E20 ก็แล้วแต่ลูกค้าจะสะดวกครับสามารถเลือกเติมได้นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูครับลูกค้า เนี่ยครับฟิล์ม เนื้อของฟิล์มเนี่ยสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะฮะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ส่วนกล่องอันนี้เป็นกล่องเบรกนะครับผมเปลี่ยนเบรกให้แล้วนะฮะ เป็นเบรกเป็นที่เรียบร้อยครับลูกค้าดูภายในครับบอดี้คอนโซลข้างใน ไม่แตกไม่หักไม่ซีดไม่ด้านนะครับเนี่ยครับ สวยงามอันนี้ฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ ตัวนี้ได้เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษียังไม่ขาดนะครับลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับซื้อไปขับได้เลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ เนี่ยฮะ <coughs> กระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้4บานเลยนะครับครบนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้นะครับระบบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับเย็นฉ่ำเย็นจนหนาวนะฮะ นี่ครับฟิล์ม สู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับข้างในก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง เบาะหนัง สลับกับ ผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนะฮะนี่ครับสะอาดนะครับภายใน ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับสวยงามนะครับ ลูกค้าดูได้เลยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับเจ้าของที่จะได้รถดีๆไปใช้งานนะครับมาลุ้นกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปนะครับ นี่ครับดูช้าๆเลยนะครับถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆเลยนะฮะตอนนี้ก็มีบ้างครับรถมือสองครับเนี่ยครับประมาณนี้นะฮะลูกค้าอ่ะเงาศีรษะผมบังอ่ะนี่ครับเห็นไหมครับ แต่รถคันนี้ผมบอกเลยนะไม่เคยชนนะครับไม่เคยชนหนักนะครับเดี๋ยวรอยมีบ้างนะครับก็ถือว่ามีน้อยเลยแหละนะฮะ สภาพพร้อมใช้งานนะครับเอกสารครบโอนพรบภาษียังไม่ขาดนะฮะ นี่ครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นหยดน้ำนะฮะโตโยต้าโซลูน่าหยดน้ำนะฮะ ดูยางดูแม็กฝั่งขวาครับ ล้อแม็กขาวสะอาดสะอ้านนะครับ ตัดกับยางดำๆดอกเต็มๆนะครับสวยงามแบบนี้ครับหายากนะครับลูกค้า รถสภาพแบบนี้หายากนะครับและมีกันสาดมาให้ทั้ง4ด้านเลยนะครับ หน้าหลังนะครับของโซลูน่านะครับ นี่ครับ สภาพดีมากๆเลยให้ดูยางข้างหน้ากันครับฝั่งขวาฝั่งคนขับครับ นี่ครับ สีเขาสวยจริงๆครับพอได้ล้างพอได้ขัดสีเคลือบสีแล้วโอ้โห สวยขึ้นมาอีก 20% เลยนะฮะ มาดู ฝั่งคนขับกันบ้างฮะนี่ครับอันนี้ฝั่งขวานะครับกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับตรงนี้เลยนะครับใช้งานได้นะครับแล้วก็เซ็นทรัลล็อกก็ใช้งานได้นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้จะได้เป็นแอร์แบ็กฝั่งคนขับด้วยนะฮะนี่ครับถุงลมนิรภัยนะครับได้เป็นแอร์แบ็กด้วยเป็นตัวท็อปนะครับ ระบบเบรกเนี่ย ABS นะครับ ABS นะครับ สวยงามแบบนี้ครับข้างบนเพดานเนี่ยสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะฮะลูกค้าดูได้เลยไฟห้องเก๋งก็ติดนะฮะ โอเค ผมจะขออนุญาตเปิด หัวเปิดท้ายนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการสตาร์ทเสียงนะครับสตาร์ทเครื่องฟังเสียงนะครับขออภัย <laughs> พูดผิดพูดถูก โอเค ดูด้านหลังฝั่งขวานะฮะนี่ครับ ภายในถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับลูกค้า สะอาดสะอาดมากๆเลยนะครับ ใครที่กำลังขออนุญาตครับใครที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับ รถบ้านราคาหลักหมื่นผมขอแนะนำขออนุญาตแนะนำเสนอเลยนะฮะ ตัวนี้ได้เป็นมือสองแท้ๆด้วยนะครับมือสองแท้ๆเลยนะครับอยู่ในเล่มนี้ลำดับที่2นะฮะ ลำดับแรกก็ เป็นไฟแนนซ์นะครับ นี่ครับผม ปีสูงด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบรถปีต่ำๆนะฮะ แต่ดูด้านหลังครับนี่ครับ ฝาทงฝาท้ายเขาเนี่ยสะอาดสะอาดนะฮะ ได้เป็นสีเดิมด้วยนะฮะลูกค้าเป็นสีเดิมนะครับเราจะไม่เคยทำสีนะครับ สวยงามนะครับ สวยๆงามๆอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่ยางอะไหล่นะฮะ มียางอะไหล่ให้ด้วยมีแม่แรงให้ด้วยนะครับครบคันแน่นอนนะฮะนี่ครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับผมไม่ได้ติดแก๊สนะฮะ โอเค ต่อไปเราไปเปิดห้องเครื่องกันครับไปชมห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องเนี่ยผมบอกเลยนะสวยงามมากๆเลยครับแห้งๆนะครับ นี่ครับชมกันอีกรอบหนึ่งด้านข้างนะครับ สวยงามจับใจ Toyota Soluna นะครับปี 2001 นะครับ เครื่องยนต์ 5A นะครับ 1,500 cc นะครับ ความประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะครับประหยัดมากๆนะฮะ โอเคลูกค้าเห็นไหมครับเครื่อง มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับ <coughs> ตรงฝากระโปรงนะฮะ เนี่ยครับสวยงามสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับผม โอเคผมพยายามถ่ายลูกค้าดูชัดๆนะฮะเนี่ยครับมอก.จากโรงงานนะครับไล่มาเลยครับแผ่นเพจครับ แผ่นเพจนะครับเนี่ยครับปี 2001 นะฮะ เห็นไหมครับลูกค้านี่ครับ01ครับปี 2001 นะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะนี่ฮะ รถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับรถบ้านรถเดิมๆนะฮะนี่ครับ อันนี้เป็นABS นะครับผมนี่ครับคานหน้าเดิมครับสติกเกอร์โรงงานจาก สติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่นะฮะไล่มาเลยครับตัวลงตัวเลขอยู่ครบนะครับลูกค้า หม้อน้ำนะครับสะอาดสะอ้านมากๆไม่มีเป็นสนิมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวชมกัน นี่ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็ทนทานนะครับไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับไม่ค่อยเป็นอะไรคนก็ใช้เยอะนะครับ นี่ครับ ไซส์ของเขาก็อยู่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่นะครับขนาดกระทัดรัดนะครับผม เลี้ยวง่ายเลี้ยวคล่องนะครับ ไปไหนมาไหนในเมืองเนี่ยสะดวกสบายนะครับผม พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับโอเคเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับ มาเลยนะครับ สีเขา สวยมากๆเลย แดงป๊าดเลย โอเคครับติดเครื่องไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมติดเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับจะเปิดแอร์ ครับ ครับเปิดแอร์นะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ เนี่ยครับผม สวยงามนะครับตัวนี้วิ่งน้อยด้วยครับวิ่งอยู่ 230,000 กว่าโลเองนะครับ เก็บไม้นี่เวลารถวิ่งเนี่ยใช้งานได้ครบนะครับผมนะครับ ได้เป็นตัวท็อปด้วยครับได้ airbag ด้วยนะฮะ นะครับ ลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ รีบตัดสินใจรีบโทรมานะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0855754369 นะครับ 0855754369 หรือว่าจะแอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0830005440 นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมานะครับ เมืองโคราชหลานยะโมนะครับผม ใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้ก็โทรเข้ามาสอบถามกันนะครับ หรือว่าลูกค้าไม่มีเวลามานะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ขอให้อยู่ภายในประเทศไทยนะครับ ผมสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ทุกจังหวัดทุกตำบลนะครับ ทุกหมู่บ้านนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ จะอยู่ใต้อยู่เหนืออยู่อีสานอยู่กลางครับ โทรมาครับ 0855754369 นะครับ โอเค ผมดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ดูนะครับ ไม่ไอไม่พ่นและก็ไม่ควันนะครับผม เครื่องดีมากๆเลยนะฮะ วิ่งทางไกลได้นะครับ คันนี้ผมทดสอบให้แล้วจากกรุงเทพมหานครนะครับ พระราม2นะฮะ ซัดยาวถึงโคราชนะครับพักอยู่ ประมาณ2ครั้งนะครับ แวะทานข้าวอยู่ที่ ข้าวราดแกงบ้านสวนนะครับ เค้กบ้านสวนนะครับอยุธยานะฮะแล้วก็มาพักอยู่ แถวปากช่องนะครับ พักอยู่2ทีนะครับ ซัดยาวตลอดเลยนะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับผมลูกค้าผมย้ำเลยนะรถคันนี้ ว่าสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เอกสารครบโอนพรบภาษี ปี 66 นะครับ แต่ยังไม่ขาดนะครับ ยังไม่ขาดนะครับ ลูกค้าซื้อไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นะครับ สภาพพร้อมใช้งาน Toyota Soluna หยดน้ำนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมลูกค้า เป็นตัวท็อปด้วยได้ airbag ฝั่งคนขับด้วยนะครับ1ลูกนะครับผม สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ รถสวยอยู่ไม่นานนะครับ ได้ดูคลิปนี้แล้วรีบตัดสินใจนะครับ โทรมานะครับ 0855754369 นะครับ 0855754369 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะฮะ นะครับโอเค ปิดฝากระโปรงลงแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้ผมจะ มี คันนู้นนะครับ เห็นไหมโตโยต้า Exsior นะครับ ไม่รู้จะทันไหม เดี๋ยวล้างอัดฉีดนะครับ ล้างอัดฉีดล้างห้องเครื่องขัดสีเคลือบสีให้นะครับ ไม่รู้จะทันไหม ถ้าทันก็ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ ถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมโบรถเก๋งมือสองพร้อมกับ Toyota Soluna เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าตัวท็อป airbag 1 ลูกนะครับ ต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจยังไงก็โทรเข้ามานะครับ 0855754369 0855754369 สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 18 นะครับ วันที่ 18 เดือนมกราคม 2566 นะครับ ผมต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ